บ้านอเมริกาหวายไม่ให้ครอบครัวกลับไทย เปลี่ยนใจไม่ขอย้ายครอบครัวกลับไทย บ้านที่อเมริกาหวายอยู่กับพ่อทั้งสองคน หลังใหญ่จนเดินไม่ทั่ว ไปก่อนไม่รอแล้วสำหรับนักร้องสาวหวาย ปันธิสา เถียรประสิทธิ์หรือหวายกามิกาเซ่ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โบกมือลาเมืองไทย บินข้ามฟ้าไปไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมเข้ารับฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพขณะนั่งอยู่บนเครื่องของสายการบินแห่งหนึ่ง พร้อมข้อความว่าไปก่อนไม่รอแล้วนะ ต่อมาสาวหวายก็ได้โพสต์ภาพตัวเองลงใน IG ส่วนตัวหลังฉีดไฟเซอร์เข็มแรก และเข็มที่ 2 เรียบร้อยแล้ว พร้อมระบุว่า Vaxxed ไฟเซอร์ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์จนเป็นจำนวนมาก แล้วก็ว้าไปถึงอเมริกาพร้อมเข้ารับการฉีดวัคซีนทันทีสำหรับนักร้องสาวหวายปันธิสาหรือหวายกามิกาเซที่ล่าสุดได้ออกมารีวิวผลการฉีดไฟเซอร์ โดยหวายได้โพสต์ IG Story ว่าไม่มี side effects ใดอะไรอะไรเลย สบายมากๆว่ายน้ำต่อวิ่งเล่นจน Band-Aid หลุด ก็ยังชิลมากๆ นอกจากนี้สาวหวายยังมารีวิวต่ออีกด้วยว่า 10 ชั่วโมงผ่านไปยังคงไม่มีผลข้างเคียง 10 hour later and still no side effects at all Not judging it though lol We'll get back to you all tomorrow หรือแปลว่า 10 ชั่วโมงผ่านไปยังคงไม่มีผลข้างเคียงหวายเผยครอบครัวที่อเมริกาฉีดวัคซีนครบ บอกทุกคนคิดให้กลับมาตอนนี้ขอย้ายไปแทนกำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ในขณะนี้ สืบเนื่องจาก Facebook กรุ๊ปย้ายประเทศกันเถอะที่หลายคนออกมาแชร์ประสบการณ์การดำรงชีวิตในต่างแดน รวมถึงวิธีการต่างๆ ล่าสุดหวาย นักร้องสาวชื่อดังก็ได้ออกมาทวิตถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทวิตเตอร์ Wonder หวายโดยว่าหลายคนถามว่าครอบครัวที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ US ได้ฉีดวัคซีนหรือยังตอบเลยว่าฉีดเสร็จนานแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ฉีดกันครบตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้วแล้ว เคยคิดว่าตัวเองอยากให้ครอบครัวกลับมาแต่ไม่แล้วค่ะ ขอย้ายไปแทน ครอบครัวฝั่งคุณพ่อเป็น US Citizen ทั้งหมดนะคะ ULA ค่ะ ส่วนครอบครัวฝั่งคุณแม่มีญาติญาติ ULA และก็ NYC ตอนนี้คุณแม่ตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตที่นี่ ทีนี้คุณแม่หวายคืนกรีนการ์ดให้ไปเลยละค่ะแง่ฮ่าฮ่าฮ่าถ้ามี time machine จะบอกไปว่ายาหวายมีคุณพ่อสองคนนะคะพ่อแท้ๆเป็นคนไทยใช้ชีวิตอยู่ที่ US นานจนได้เป็น permanent resident ตอนนี้ได้ย้ายกลับมาแล้ว ส่วนครอบครัวคุณพ่อเป็น US citizen ทั้งหมดนี้คุณแม่หวาย คุณพ่อหวายได้เลี้ยงทุกคน หายสงสัยกันแล้วนะคะ เป็นคนแคนาดาแท้นะคะ คุณพ่อเลี้ยงหวายที่ทุกคนหลายคนสงสัยเป็นคนแคนาดาแท้นะคะ มีทวิตเตอร์ด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ